สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองป่ายเบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้พัชชาจะพาพี่น้องมาเฮ็ดแม่บายศรีพรหมเปิดทรัพย์พี่น้องจ๋าเนาะโดยการมื้อนี้จะบ่ใส่ลวดเด้อพี่น้องเด้อสิใส่อยู่บ่บ่ใส่ดอกพี่น้องบ่ใส่ลวดดอก อืมมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยจ้ะอันดับแรกพัชชาห่อแนวนี้ไว้ก่อนเนาะจ้ะห่อนิ้วปลายยอด อันนี้สิเปียลงมาสามชั้น อันนี้สามอันเนาะจ้ะใบตองเขียวสามใบริบบิ้นสามเนาะจ้ะหลังจากนั้นเราก็เข้าช่อเลย ช่อเราก็เข้าแบบประยุกต์นี่แหละพี่น้องจ๋านิ้วนี่พัชชาบ่ได้เปียให้เบิ่งเด้อจ้ะเพราะว่า เพื่อความรวดเร็วของคลิปเนาะพัชชาก็เคยพาเปียไปหลายคลิปแล้วเนาะจ้ะก็เข้าลงมาเรียงกันลงมาเลย หลายๆคนก็สิเป็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนก็ยังบ่เป็นเนาะจ้ะบายศรีพรหมเปิดทรัพย์สิบหกนิ้วเด้อจ้ะเป็นแม่บายศรีสิบหกนิ้วใบตองก็ยักสั้นพี่น้องเอ้ยบ่มีใบตองแล้วจ้ะแม็กหน้าหลังอยากสั้นใบตองก็ได้มันใบตองยาวผัดจะกรอบนี่จ้ะใบตองยาวอยู่หาอยากกรอบอันนี้ผัดเพิ่นแก่โพดหั้นนะใบตองก็ได้ แก่หลายก็บ่ดีได้อยากกรอบขี้ฝุ่นเต็มนึงพัชชาบ่ได้เซ็ดอันนี้เป็นการบ่ให้เอาเลียนแบบเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดงานมากง่ายเด้อนี่ <laughs> บ่เสร็จเนาะขี้ฝุ่นเข้าแบบนี้ห้าอันแล้วพลิกกลับมาด้านนี้บัดนี้พี่น้องจ๋าบ่ใส่ลวดมันสิงามบ่เนาะยันได้ใส่ลวดอยู่พี่น้องเดี๋ยวลวดมาเสริมด้ามลวดใส่เข้าไปเลยเด้อจ้ะเสียบลวดเข้าไปในใต้นี้เลยจ้ะอันนี้ห้านิ้วเด้อพี่น้องเด้อแล้วพลิกกลับหลังบัดนี้เฮาสิมาเข้าช่อทางนี้บัดนี้พี่น้องจ๋านี่เฮาก็วางลงไปแล้วก็แม็กจ้ะนี่แม็กให้เรียบร้อยจ้ะ ง่ายพี่น้องจ๋าวิธีเฮ็ดอันบายศรีพรหมเปิดทรัพย์นี่ก็ได้ถ้าคนเป็นแล้วก็จะง่ายถ้าคนยังบ่เป็นนี่ก็จะยากเพราะว่าหยังเพราะว่ามือใหม่นี่ริบบิ้นนี่อยากลื่นได้พี่น้องลื่นเด้อจ้ะตอนแรกพัชชาว่าจะบ่ใส่ลวดดอกขึ้นไปขึ้นมาบ่ใส่ลวดแล้วยันเพิ่นบ่ได้รูปแบบตามที่เราต้องการหั้นนะยันเพิ่นดัดยากด้านข้างนี่ก็เจียนออกจ้ะถ้าบ่เจียนออกเพิ่นก็จะเบี้ยวแน่ที่พัชชาใส่ใบตองซับกันใบสั้นใบยาวนี่บ่แม่นหยังได้พี่น้องย่านใบตองบ่พอใบตองบ่มีอหลีจ้าบ่ได้บ่แม่นตั้งเว้าเอาเด้ใบตองยาวนะมีบ่หลายก็เลยซับกันใบตองสั้นใบตองยาวมาแนวนี้ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นสิบเอ็ดนิ้วเด้อพี่น้องเด้อถ้าฝั่งนั้นได้เอ่อข้างบนได้ห้าข้างล่างก็ต้องสิบเอ็ดรวมกันแล้วก็จะเป็นสิบหกนิ้วพอดีเนาะพี่น้องเนาะใบตองแตกเดี๋ยวค่อยหาฝืนเอาบ่มีจ้ะเรียงกันลงมาง่ายๆแล้วนี้เลยจ้ะแต่พัชชาเวลาเปียเข้ามาในส่วนมากจะบ่ค่อยเห็นห้อยเปียได้พี่น้องจะเอาห้อยเปียซ้อนไว้ข้างในเลยจ้ะเพราะว่าจะดันให้นิ้วบายศรีเพิ่นอวบขึ้นให้มันใหญ่ขึ้นนะพี่น้องจ้ะใบตองเห็นบ่ใบตองแตกพี่น้องเอ้ยแตกคักแตกแน่ใช้สลับกันเอากับใบตองสั้นเวลาแม็กก็ต้องแม็กหน้าหลังเด้อจ้ะถ้าพี่น้องแม็กแต่ทางหน้าบ่แม็กทางหลังนะเพิ่นจะหลวมพี่น้องจ๋าเวลาเราไปประกอบนะมันจะรู้สึกได้เลยว่ามันบ่สวยมันบ่แน่นงานบายศรีของเรานี่ต้องแน่นเด้พี่น้องจ๋าถ้าบ่แน่นแล้วบ่สวยเด้อจ้ะและที่สำคัญอย่าให้แม่บายศรียืดเกินพี่น้องยืดก็คือว่ายาวเกินนะนะพี่น้องจ๋าบางคนเฮ็ดแม่สิบหกยาวป่านแม่ยี่สิบเอ็ดพู้นเด้เออถ้าเพิ่นยาวเกินแล้วก็จะบ่สวยคือกันเด้พี่น้องจ๋าเรียงกันมาเรื่อยๆแนวนี้แหละจ้ะบ่ได้มีหยังมากมายจ้ะ ที่สำคัญเวลาเข้าอย่าให้เห็นทางข้างห้อยต่อริบบิ้นเด็ดขาดเด้อบางคนเฮ็ดนะ ลื่นขลาดอยู่พี่น้องจ๋าห้อยต่อริบบิ้นทางข้างนะบ่สวยเด้อจ้าห้ามให้เห็นเด้อจ้า บางคนก็สิบ่เข้าใจว่าห้อยต่อแนวใดเนาะพัชชา เดี๋ยวค่อยใส่เบิ่ง ห้อยต่อตัวนี้พี่น้องบางคนเห็นแล้วมันเห็นแนวนี้เห็นบ่มันเห็นเป็นขั้นแนวนี้ ห่อเอาแค่นี้มองนี่พัดให้เห็นห้อยต่อแนวนี้กับแนวนี้มันระบ่สวยให้จำพี่เลยเวลาเขาเข้าช่อให้เพิ่นจำมาว่าพี่เลยบ่ให้เห็นห้อยต่อนะพี่น้อง จังสวยเนาะจ้าเวลาเข้าช่อก็ได้ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋าต่อไปพัชชาก็จะเก็บชิ้นงานจ้ะเก็บชิ้นงานก็คือการเก็บชิ้นงานแม่บายศรีทั่วไปเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าอุ้ยขี้ฝุ่นเต็มใบตองนึงอย่าเลียนแบบเด้อจ้ะโบเสร็จใบตองเนี่ย <laughs> พัชชาละมักง่ายเองพี่น้องใบตองกับโบเสร็จ <laughs> อย่าเลียนแบบเด้อจ้ะพี่น้อง เต็มมือนึงบ่ได้เสร็จใบตอง ตัดส่วนเกินออกพี่น้องจ๋าเนี่ย ตัดออกอันลวดเพิ่นเหลือแนวนี้เฮาก็ตัดทิ่มหรือบางคนเก็บไว้เก็บไว้ก็บ่มีประโยชน์พี่น้องลวดแนวนี้เพราะว่าเวลาเฮาไปประกอบเฮาบ่ได้ใช้ลวดตัวนี้เลยนะ เพราะว่าเพิ่นบ่แน่นอยู่แล้วลวดตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยพัชชาก็จะฉีดน้ำมนต์ลงไปจ้ะจากวัดดังๆ <laughs> พอเล่นว่าหัวเดี๋ยวพี่น้องน้ำเปล่าจ้ะบ่มีหยังบ่ได้ผสมหยังเด้อจ้ะหลายๆคนถามพัชชาฉีดฉีดนะน้ำหยังน้ำเปล่า พัชชาบ่ได้เฮ็ดไปใส่ก็เลยบ่ได้ฉีดเนาะจ้ะปกติถ้าเป็นงานแบบนี้จะฉีดสเปรย์เนาะหลังจากนั้นถ้าเฮาบ่ดัดเลยเพิ่นก็จะตรงขึ้นไปแนวนี้แหละพี่น้อง จะตรงขึ้นไปแนวนี้ถ้าเฮาบ่ดัดเลยบัดนี้พัชชาเลยคิดเอะใจต้องใส่ลวดลงไปก็ตอนแรกว่าจะบ่ใส่ถ้าบ่ใส่ลวดแล้วย่านเพิ่นบ่งามบัดนี้เฮาก็ดัดได้งอได้ อือเฮาอยากได้โค้งอยากได้งอส่ำใดเฮาก็ดัดเอางอเอาพี่น้องจ๋า เรียงเอา แถวใดตรงบ่ตรงก็ได้จับเรียงเอาอันนี้ก็หักงอเอาเห็นบ่ งามบ่พี่น้อง แม่บายศรีพรหมเปิดทรัพย์เห็นบ่ทั้งข้างนี่เฮาสิบ่ให้เห็นห้อยต่อเลยบางคนเฮ็ดเห็นห้อยต่อแล้วบ่สวยเด้พี่น้องแต่พัชชาเฮ็ดนี่ถือว่าห่างได้จ้ะ ห่างที่จริงต้องถี่กันกว่านี้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเอาถี่กันทับขึ้นไปกว่านี้ใบตองพัชชาสั้น มันดึงบ่อยากได้พี่น้องจ๋าแล้วก็ใบตองอยากแตกพร้อมเนาะ ใส่เป็นลักษณะแบบนี้จะบายศรีพรหมเปิดทรัพย์เนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ถ้าไผอยากใส่ลวดก็ใส่ได้เด้อจ้ะแล้วเฮาก็หักงอเอามาแนวนี้ พี่น้องจ๋าบ่ใส่ก็ได้แล้วแต่ใส่ลวดแต่ช่วงนี้ลงมาช่วงแม่สิบเอ็ดนี่จ้ะสอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกพอดีเฮาก็สิได้สิบหกนิ้วพอดีบายศรีพรหมพี่น้องจ๋าเนาะหลายๆคนก็ถามพัชชาอยู่พรมกับเทพแตกต่างกันแนวใดพรมเท่าใดเทพเท่าใดเดี๋ยวคลิปหน้าพัชชาจะอธิบายให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะอืม เป็นแนวใดเจ้าค่ะ สวยงามบ่พี่น้อง ถึกอกถึกใจบ่จ้า เป็นแนวใดก็ติชมคอมเมนต์มาเด้อจ้า แม่บายศรีพรหมเปิดทรัพย์จ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวอำลาพาจากไปก่อนพี่น้องจ๋า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่คู่สู่คน บ่ให้เจ็บ บ่ให้ไข้ บ่ให้จน ให้กินบ่บก จกบ่ลง เงินไหลกองทองไหลเข้าเด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วกดแชร์วนไปก็ได้จ้า สำหรับคลิปนี้พัชชาขอตัวอำลาพาจากไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า